สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้นะครับก็ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยครับคุณเองยังดูมีความมุ่งมั่นนะครับเน้นในเรื่องของการสร้างหลักสร้างฐานดูมีหลักมีเกณฑ์ดีนะครับแต่พอช่วงครึ่งหลังเนี่ยมันเหมือนกับช่วงอารมณ์ของคุณเนี่ยอยากจะมีการปลดปล่อยอยากทำอะไรตามใจตัวเองอยากอิสระซะเป็นส่วนใหญ่ และสำหรับในเรื่องการเงินนะครับพอหลังวันที่ห้าเป็นต้นไปเนี่ยนะครับในเรื่องการเงินของคุณจะอยู่ในโหมดที่ดูมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดส่วนในเรื่องของการงานก็ยังคงมีงานเข้ามาให้ได้วุ่นวายนะครับแต่ก็อาจจะเป็นงานอะไรที่มันต้องเป็นงานลักษณะงานย่อยๆหรืองานที่จะต้องเป็นการร่วมกับคนอื่นและยังมีโอกาสของความสำเร็จทางการงานได้ในเรื่องของความรักนะครับในช่วงครึ่งหลังของเดือนอาจจะต้องระมัดระวังนะครับบางทีปัญหาครอบครัวของแต่ละบุคคลอาจจะทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณอาจจะดูมีการขัดแย้งกันได้ง่ายและในเรื่องที่เกี่ยวกับโชคลาภนะครับในเดือนนี้นะครับโชคลาภก็ยังคงเป็นโชคลาภที่อาจจะเกิดจากเรื่องของการงานถึงแม้จะดูอืดลงบ้างช้าลงบ้างนะครับยังมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่จุดหนึ่งที่เด่นขึ้นมาก็คือในเดือนนี้นะครับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคของคุณเนี่ยมันดูมีความโดดเด่นเหลือเกินรายละเอียดเป็นยังไงเราไปติดตามกันครับ สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ได้ยินไม่ผิดครับอันนี้คือชื่อใหม่ที่ผมจะเปลี่ยนมาใช้นับจากนี้ไปนะครับเพื่อให้มันดูมีความชัดเจนกับสิ่งที่ผมทำมากขึ้นนะครับในคลิปนี้เราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับเหมือนเดิมต้องบอกทุกครั้งว่าเป็นการทำนายในแบบสไตล์ของผมและก็เป็นการทำนายแบบรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือดาวศุกร์นะครับซึ่งแน่นอนครับในเดือนนี้ตั้งแต่ต้นเดือนจนถึงวันที่สิบสามเนี่ยดาวศุกร์ดาวตัวตนของคุณเนี่ยก็มาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับพันธุอะไรที่เกี่ยวกับความมั่นคงรากฐานนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวเรื่องเกี่ยวกับด้านของบ้านช่องอสังหาริมทรัพย์ของคุณนั่นก็คงเป็นเรื่องที่คุณเองยังค่อนข้างให้ความสำคัญให้การโฟกัสกับเรื่องนั้นเป็นหลักด้วยเหมือนกันนะครับแต่การที่มีดาวราหูซึ่งมาจากเรื่องของการงานมาอยู่ในช่องตัวตนของคุณก็ถือว่าก็มีเรื่องงานมาให้คุณต้องมีความวุ่นวายอยู่บ้างนะครับถึงแม้งานที่เข้ามาอาจจะเป็นงานอะไรที่เป็นงานดูมีความเล็กๆน้อยๆงานยิบยิบย่อยๆอะไรต่างๆนะครับแต่ก็ยังมีงานเข้ามาให้วุ่นวายนะครับและบางทีก็อาจจะต้องเป็นงานที่จะต้องเป็นการไปทำร่วมกับคนอื่นได้ด้วยเหมือนกันนะครับ พอ วันที่ห้านะครับดาวพุธก็ย้ายเข้ามาร่วมกับดาวตัวตนของคุณด้วยเหมือนกันการมาของดาวพุธนะครับดาวพุธมาอยู่ในตำแหน่งนี้เขาได้ตำแหน่งสามตำแหน่งนะครับได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับดาวมีความโดดเด่นดีได้ตำแหน่งมหาจักรดาวมีความยิ่งใหญ่ดีได้ตำแหน่งราชาโชคดาวมันจะได้รับความนิยมได้รับการร่วมมือเป็นอย่างดีซึ่งการที่ดาวพุธมาอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วแข็งแรงดีเนี่ยมันส่งผลดีกับดาวศุกร์ตัวตนของคุณเพราะดาวพุธกับดาวศุกร์เขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันนะครับซึ่งการมาเนี่ยอย่างแรกที่เกิดขึ้นก็คือมันจะดูมีเสน่ห์มากขึ้นเพราะเขาเป็นดาวคู่เสน่ห์นะครับจุดที่สองก็คือการส่งผลให้ดาวศุกร์ของคุณดูมีความแข็งแรงเพราะฉะนั้นอะไรที่คุณทำนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของความมั่นคงเรื่องเกี่ยวกับด้านของอสังหาริมทรัพย์ก็ถือว่าคุณก็จะทำได้ดูมีความมั่นคงดีแล้วก็อาจจะกระตุ้นให้คุณเองเนี่ยมีเรื่องของไอเดียมีเรื่องของความคิดสร้างสรรค์อะไรต่างๆในช่วงนี้เรื่องของแนวคิดอะไรใหม่ๆได้ดีด้วยเหมือนกันกระตุ้นให้คุณดูมีความสดใสขึ้นด้วยก็ได้เพราะว่าดาวพุธเองเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าของเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับปุตตะอะไรใหม่ๆความสดใสไอเดียความคิดสร้างสรรค์ซึ่งส่งผลดีกับตัวคุณด้วยเหมือนกันและพอวันที่สิบสี่นะครับดาวศุกร์ตัวตนของคุณก็ย้ายเข้ามาอยู่ในภพปุตตะปุตตะแปลว่าบริวารความสดใสอะไรใหม่ๆการลงทุนนะครับ และเพราะฉะนั้นก็เลยส่งผลให้คุณเองเนี่ยก็ดูมีความสดใสเหมือนกันนะครับแต่การที่ดาวศุกร์มาอยู่ในตำแหน่งนี้นะครับมันเป็นตำแหน่งที่เขาเองมีกำลังน้อยที่สุดเหมือนกันหรือเขาเรียกว่าได้ตำแหน่งนิดซึ่งเวลาดาวได้ตำแหน่งนิดเนี่ยมันจะดูไม่ค่อยมีความโดดเด่นหรือไม่ค่อยมีประสิทธิภาพสักเท่าไหร่นะครับหรืออาจจะต้องเป็นช่วงที่คุณเองเนี่ยอาจจะต้องไปทำอะไรนะครับโดยเป็นการไปทำร่วมกับส่วนรวมทำร่วมกับองค์กรอะไรลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะคำว่านิดเนี่ยมันก็จะถูกแปลว่าโดยรวมส่วนรวมด้วยเหมือนกันนะครับ แต่จากสภาวะหนึ่งที่สังเกตได้ก็คือการที่ตัวตนของคุณมาอยู่ในภพปุตตะนะครับคุณเองก็จะดูมีความสดใสอยู่แหละแต่พอดาวมันเป็นนิดก็อาจจะดูมีความไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะครับหรือบางทีเนี่ยก็จะอาจจะมองว่าอยากจะทำอะไรแบบอิสระอิสระนะครับที่อาจจะไม่ต้องเป็นทางการไม่ต้องมีพิธีรีตองไม่ต้องเป็นชัดเจนอะไรกับความเป็นตัวเองมันก็จะอยู่ในอารมณ์ที่อยากทำอะไรตามสบายตามใจตัวเองซึ่งอาจจะบางทีเหมือนจะดูว่าไม่มีแก่นสารก็ถือว่าอาจจะเป็นแบบนั้นได้เหมือนกันคือณอารมณ์นี้อยากปลดปล่อยไม่จำเป็นต้องมีแก่นสารอะไรมากก็ได้นะครับจะอยู่ในสภาวะแบบนั้นได้เหมือนกันแต่ถามว่าเกิดผลเสียอะไรไหมนะครับก็อาจจะไม่ได้เกิดผลเสียอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเวลาที่ตัวตนเป็นนิดเนี่ยบางครั้งการคิดอ่านอะไรการตัดสินใจอะไรมันจะดูมีความลังเลดูมีความไม่ค่อยชัดเจนนะครับไม่ใช่เป็นในสไตล์ในแบบของคุณนะครับหรือเป็นช่วงที่อะไรก็ได้ง่ายๆลักษณะแบบนี้นะครับแต่ที่มองว่ามันไม่ได้เกิดผลเสียอะไรมากเพราะว่าดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องเกี่ยวกับปุตตะดาวพุธเขาเองก็ยังคงมีกำลังที่แข็งแรงโดดเด่นดีนะครับแล้วก็ไปอยู่ในเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงที่ดีด้วยเหมือนกันนะครับพอวันที่ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ก็ย้ายมาร่วมด้วยนะครับการมาของดาวอาทิตย์เนี่ยนะครับส่งผลดีกับอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ความสดใสความร่าเริงอะไรของคุณเนี่ยนะครับเพราะว่ามันก็ส่งผลให้ดาวพุธยิ่งมีความแข็งแรงได้ดีขึ้นนะครับแต่การมาของดาวอาทิตย์มันจะส่งผลเสียกับดาวอังคารซึ่งเขาเป็นคู่ศัตรูกันเพราะเวลาที่ดาวอาทิตย์แข็งแรงมันก็เลยทำให้ดาวอังคารได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะหน่อยซึ่งดาวอังคารของคุณเป็นเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับปัตตนิมันก็อาจจะไปเกิดผลของความขัดแย้งที่อาจจะเกิดกับเรื่องของคู่เรื่องของความรักเรื่องของการไปร่วมไปหุ้นอะไรต่างๆได้ด้วยเหมือนกันสำหรับคุณนะครับแต่พอวันที่ ยี่สิบสาม นะครับดาวพุธก็ย้ายออกมานะครับซึ่งไอ้ผลเกี่ยวกับเรื่องของการขัดกันกับเรื่องคู่เรื่องหุ้นส่วนก็อาจจะดูมีความชัดเจนขึ้นหน่อยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ดีกับคุณก็คือการมาของดาวพุธนะครับจุดนี้เนี่ยมันเป็นบ้านเขาเองนะครับและดาวเจ้าของบ้านย้ายมาอยู่จุดนี้มีกำลังที่ดีมากได้ตำแหน่งเกษตรได้ตำแหน่งมหาอุดมันเลยทำให้ดาวศุกร์ซึ่งอยู่ในบ้านหลังนี้ก็เลยได้รับอานิสงส์เพราะดาวศุกร์กับดาวพุธก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันเวลาอยู่ร่วมกันก็จะส่งเสริมกันได้ในทางที่ดีเพราะฉะนั้นจุดหนึ่งก็คือเนื่องจากคู่นี้เป็นคู่เสน่ห์มันก็จะทำให้คุณก็กลับมาดูมีความมีเสน่ห์มากขึ้นนะครับถึงแม้จะยังคงดูมีความไม่ค่อยเป็นตัวเองเท่าไหร่แต่พอดาวมันมีกำลังที่ฟื้นดีขึ้นนะครับมันก็เลยทำให้การตัดสินใจอะไรต่างๆการกระทำอะไรต่างๆของคุณก็ดูเริ่มมีความเป็นตัวเองมากขึ้นด้วยในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสาม มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพุธนะครับซึ่งในเดือนนี้นะครับตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สี่เนี่ยนะครับดาวการเงินของคุณก็อยู่ในภพสหัชชะดาวการเงินไปอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาการติดต่องานด้านการขายนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็อาจจะมีโอกาสที่มีการเงินที่เข้ามาจากเรื่องของงานขายงานติดต่อเรื่องของเกี่ยวกับด้านในหน้าเหมือนกันนะครับและการที่ดาวการเงินของคุณอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ซึ่งดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากเรื่องเกี่ยวกับพันธุก็คือเรื่องของด้านอสังหาก็ได้หรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อครอบครัวนะครับซึ่งเกี่ยวกับด้านความมั่นคงก็ได้นะครับซึ่งเวลาดาวที่พันธุเนี่ยนะครับดาวที่เกี่ยวกับด้านอสังหาหรือดาวที่ครอบครัวของคุณมีกำลังที่แข็งแรงดีคือดาวอาทิตย์เนี่ยได้ตำแหน่งมหาจักรมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณเองในช่วงเดือนนี้เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่าในเรื่องการเงินเนี่ยมันมีโอกาสที่จะได้ลุ้นอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการขายหรือว่าค่าในหน้าอะไรต่างๆทางด้านของอสังหานะครับหรือไม่งั้นเนี่ยคุณก็ยังมีโอกาสได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนทางด้านการเงินจากครอบครัวด้วยเหมือนกันเพราะการที่ดาว พุธดาวการเงินของคุณเนี่ยโดนดาวเสาร์เล็งนะครับดาวเสาร์ถึงแม้จะเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะครับอาจจะส่งผลได้ไม่ค่อยดีกับเรื่องของการเงินแต่อย่างน้อยเขาก็เป็นดาวที่เป็นคู่สมพลกันเพราะฉะนั้นการส่งกำลังถึงนะครับก็อาจจะส่งผลกระตุ้นในทางที่ดีได้ด้วยเหมือนกันนะครับและดาวเสาร์เองก็มาจากเรื่องของสุภะที่หมายถึงการช่วยเหลือการสนับสนุนนะครับซึ่งดาวการเงินอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับพันธุก็เลยมองว่าอาจจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากเรื่องของด้านครอบครัวนะครับหรือจากทางด้านเกี่ยวกับด้านอสังหาเข้ามาได้ด้วยเหมือนกันและยิ่งพอหลังวันที่ห้านะครับดาวการเงินของคุณก็ย้ายมาอยู่ในช่องพันธุเองมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของครอบครัวมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของด้านอสังหาอย่างชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นดาวพุธดาวการเงินตำแหน่งนี้ดาวมันมีกำลังเด่นนะครับได้อุจจาวิราชมันหมายความว่ามีโอกาสที่มีเงินอะไรที่มันเด่นๆเข้ามานะครับได้ตำแหน่งมหาจักรอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินมันจะดู มีบารมีดีนะครับ จะต่อรองอะไรก็ดูได้รับ การยอมรับดีนะครับแถมดาวได้ตำแหน่งราชาโชคอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินยังได้รับการตอบรับได้รับการสนับสนุนได้รับการส่งเสริมได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งการที่ดาวการเงินของคุณมาแข็งแรงดีเนี่ยนะครับก็ส่งผลดีกับตัวตนของคุณในเรื่องเกี่ยวกับด้านของอสังหาด้วยเช่นกันนะครับการที่ดาวการเงินมาสัมพันธ์กับดาวอังคารคู่นี้อาจจะไม่ใช่คู่ที่ส่งเสริมหรือส่งผลดีต่อกันสักเท่าไหร่นะครับแต่มันก็จะกระตุ้นให้คุณเองเนี่ยอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของด้านการเงินนะครับเรื่องของการที่ไปร่วมไปเจรจาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของส่วนแบ่งนะครับคุณจะมีความกล้ามีความกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นเพราะดาวอังคารกับดาวพุธเวลาอยู่ร่วมกันมันจะกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำส่วนดาวอังคารมาจากเรื่องของปัตตนิอะไรที่เกี่ยวกับการร่วมอะไรที่เกี่ยวกับส่วนแบ่งอันนี้คุณจะทำให้คุณกล้าต่อรองกล้าเจรจามากขึ้นด้วยเหมือนกันแต่จุดหนึ่งที่ก็ไม่อาจมองข้ามไปได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ดาวการเงินมาจะมามีตำแหน่งกำลังยิ่งใหญ่นะครับแต่การที่มาเจอกับดาวอังคารซึ่งความหมายหนึ่งของดาวอังคารมันก็มาจากวินาศซึ่งเวลาดาวการเงินสัมพันธ์กับอะไรที่เกี่ยวกับวินาศมันก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเหมือนกันนะครับก็อาจจะเกิดจากการที่จะต้องมีการซ่อมแซมนะครับเพราะดาวศุกร์ก็มาจากเรื่องของอริที่หมายถึงการซ่อมแซมแก้ไขอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรื่องเกี่ยวกับรถนะครับซึ่งมีโอกาสเกิดขึ้นได้แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มันต้องใช้เงินเยอะๆใหญ่ๆนะครับเพราะว่าอย่างน้อยดาวคู่นี้เขาเป็นดาวที่ส่งสัมพันธ์ที่ดีถึงกันเป็นคู่มิตรกันก็ไม่น่าจะมีการต้องซ่อมแซมอะไรที่มันใหญ่โตนะครับพอวันที่สิบสี่นะครับดาวศุกร์ก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องของภพปุตตะนะครับถือว่าดาวที่เกี่ยวกับการเงินของคุณก็ยังคงมีความแข็งแรงดีอยู่นะครับพอวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามา ดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรมีความแข็งแรงดีอันนี้ส่งผลดีกับดาวการเงินของคุณเพราะว่าเวลาดาวเจ้าของบ้านแข็งแรงดีมันทำให้ดาวที่อยู่ในบ้านก็ดูได้รับอานิสงส์ด้วยนะครับซึ่งดาวการเงินของคุณก็เลยพลอยดูมีความแข็งแรงและยังคงเด่นขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะครับแต่การมาของดาวอาทิตย์ผลที่จะเกิดผลเสียก็อาจจะไปเกิดผลเสียถ้ามองโยงเกี่ยวกับเรื่องการเงินก็อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของหุ้นส่วนเรื่องของคู่ค้าเรื่องของอ่าคู่หูอะไรของคุณเนี่ยนะครับหรือการไปร่วมไปหุ้นในช่วงนี้ก็อาจจะดูมีความติดติดขัดขัดหรือมีการขัดแย้งกันได้ง่ายเพราะดาวอาทิตย์มาเจอกับดาวอังคารเป็นคู่ศัตรูกันและดาวอังคารมันมาจากเรื่องก่อเกี่ยวกับการร่วมการไปหุ้นนะครับหรือแม้แต่หุ้นส่วนของคุณนะครับก็อาจจะดูมีความขัดกันได้ง่ายนะครับโดยเฉพาะในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบสาม ที่ดาวพุธย้ายออกไป นะครับแต่ดาวพุธดาวการเงินของคุณพอย้ายออกมาอยู่ในภพปุตตะนะครับมันเป็นบ้านของเขาเองมันเป็นตำแหน่งที่เขาเองมีความมั่นคงดีเป็นตำแหน่งที่เขาเองมีกำลังสูงสุดเท่าที่จะมีได้เพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสนะครับในเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่จะมีโอกาสเข้ามาอย่างเด่นๆเลยนะครับแถมอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับปุตตะมันอาจจะเป็นช่องทางการเงินที่เสริมเข้ามาช่องทางการเงินที่ใหม่ๆเข้ามากับคุณซึ่งมีโอกาสที่เป็นเงินก้อนใหญ่ๆหรือมันมีโอกาสจังหวะทางด้านการเงินที่เด่นๆเกิดขึ้นกับคุณได้ดีด้วยเหมือนกันและการที่ดาวการเงินของคุณกำลังดีนะครับก็ส่งผลให้ดาวศุกร์ตัวตนของคุณเองเนี่ยถึงแม้จะดูไม่ค่อยมีความชัดเจนไม่ค่อยมีความเป็นตัวของคุณเองนะครับแต่การมาของดาวพุธก็ส่งเสริมให้คุณเองดูค่อนข้างมีกำลังที่ดีขึ้นนะครับอาจจะเริ่มมีความชัดเจนมีความตั้งอกตั้งใจมีความโดดเด่นต่างๆอะไรกลับมาด้วยเหมือนกันและอาจจะทำให้คุณเองเนี่ยอาจจะเริ่มมาตั้งใจกับเรื่องของการเงินกับการวางไอเดียอะไรใหม่ๆโปรเจกต์อะไรใหม่ๆทางด้านการเงินได้ดีขึ้นในช่วงนี้ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวราหูนะครับซึ่งในเดือนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ต่างอะไรจากเดือนที่แล้วมากนักแต่มีข้อดีก็คือมันไม่ต้องกังวลเรื่องของการขัดแย้งอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการงานที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าในช่องการงานเองก็ไม่มีดาวอะไรที่มาสัมพันธ์ที่ไม่ดีนะครับส่วนดาวการงานเองก็ไม่มีดาวอะไรที่ไม่ดีมาสัมพันธ์ด้วยเหมือนกันแต่ดาวการงานก็ยังคงได้ตำแหน่งนิดนะครับและมาทับตัวอยู่เพราะฉะนั้นลักษณะของงานเข้ามานะครับคุณก็อาจจะต้องมองรูปแบบของงานอาจจะเป็นงานที่มันย่อยๆนะครับหรือถ้าจะมองช่องทางโอกาสของการงานก็อาจจะต้องมองงานอะไรที่มันเป็นงานเล็กๆนะครับแต่อาจจะหลายครั้งก็ได้นะครับเพราะเวลาดาวเป็นนิดเนี่ยงานมันอาจจะไม่ใช่งานที่เป็นบิ๊กโปรเจกต์อาจจะไม่ใช่งานที่มันมีความโดดเด่นอะไรยิ่งใหญ่มากนะครับหรืออาจจะเป็นงานที่จะต้องไปร่วมกับกลุ่มใหญ่ๆไป เป็นซับกับกลุ่มใหญ่ๆอะไรลักษณะแบบนี้ยังมีโอกาสของการงานเกิดขึ้นได้เพราะการที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในช่องการงานและดาวพฤหัสก็มาจากเรื่องเกี่ยวกับลาภผลแสดงว่ายังมีโอกาสมีโชคลาภทางการงานเกิดขึ้นได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าดาวการงานเองก็ยังได้ตำแหน่งนิดมันเลยคงยังเป็นงานร่วมหรืองานที่มันเป็นลักษณะงานย่อยๆที่เข้ามานะครับแต่ในช่วงเดือนนี้ดาวพฤหัสเองที่อยู่ในเรื่องการงานก็เดินถอยหลังเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จในเรื่องการงานมันก็อาจจะเลี่ยงไม่ได้ที่มันจะมีการยืดเยื้อออกไปบ้างการเลื่อนออกไปบ้างหรือจังหวะงานที่จะเข้ามามันก็ดูถูกเลื่อนออกไปบ้างในเรื่องเกี่ยวกับการงานต่างๆด้วยเหมือนกันแต่ถ้ามองในมุมเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารงานนะครับเนื่องจากว่าหลังวันที่ห้าเป็นต้นไปเนี่ยนะครับการที่ดาวพุธย้ายมาอยู่ในจุดนี้นะครับดาวพุธก็จะมีกำลังที่ดีนะครับอุจจาวิราชมหาจักรราชาโชคซึ่งดาวพุธเนี่ยในดวงของคุณเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับปุตตะที่หมายถึงบริวารหมายถึงลูกน้องก็ได้เพราะฉะนั้นตั้งแต่หลังวันที่ห้านะครับหรือแม้แต่หลังวันที่ยี่สิบสามนะครับที่ดาวพุธก็มาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งมหาอุดได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยนั่นหมายความว่าดาวที่เกี่ยวกับเรื่องลูกน้องของคุณในเดือนนี้เขาจะดูมีความโดดเด่นดีเพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องบริหารงานนะครับอาจจะใช้ศักยภาพของลูกน้องใช้ศักยภาพของบริวารนะครับหรือบางเรื่องเนี่ยก็อาจจะให้สิทธิ์ในการตัดสินใจกับเขานะครับประกอบได้ด้วยนะครับซึ่งเขาจะทำได้ดีในเดือนนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังวันที่สิบสี่เป็นต้นไปเนี่ยนะครับดาวศุกร์ดาวตัวตนของคุณเนี่ยย้ายไปอยู่ในเรื่องปุตตะคุณอาจจะอยากอิสระคุณอาจจะอยากปลดปล่อยและเวลาดาวตัวตนของคุณเป็นนิดนะครับบางครั้งคุณเองก็ไม่ค่อยมีความชัดเจนกับความเป็นตัวเองหรือมีความไม่ค่อยเสถียรสูงคุณอาจจะใช้อารมณ์มากกว่าเรื่องของการวิเคราะห์และเหตุผลในช่วงนี้เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นเดือนที่ในเรื่องการงานอาจจะเหมาะกับการให้ลูกน้องนะครับหรือการบริหารการใช้งานการเลือกใช้คนที่ถูกต้องสำหรับคุณน่าจะส่งผลดีกว่า มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักก็คือดาวอังคารนะครับซึ่งในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับดาวความรักของคุณก็อยู่ในภพพันธุนะครับก็ถ้ามองเป็นเรื่องของอความรู้สึกก็คืออาจจะเป็นช่วงที่คุณเองรู้สึกผูกพันกับเรื่องของครอบครัวหรือไปให้ความสำคัญกับเรื่องของครอบครัวเป็นหลักด้วยเหมือนกันนะครับแต่มุมที่ดีก็คือดาวความรักของคุณก็ยังอยู่ร่วมกับดาวศุกร์ตัวตนของคุณนะครับเป็นคู่มิตรที่ดีต่อกันเพราะฉะนั้นถือว่าคุณกับคนรักของคุณก็ยังดูมีความปรองดองนะครับยังมีการร่วมกันสร้างหลักสร้างฐานสร้างความมั่นคงในชีวิตต่างๆได้ดีนะครับการแสดงออกทางความรักก็ถือว่ายังแสดงออกได้อย่างโดดเด่นนะเพราะว่าการมีดาวเกตมากระตุ้นเนี่ยมันทำให้ลักษณะของการแสดงออกทางความรักของคุณเนี่ยมันดูเด่นชัดขึ้นด้วยเหมือนกันนะครับ พอวันที่ห้านะครับดาวพุธก็ย้ายมาร่วมนะครับการที่ดาวพุธย้ายมาเนี่ยนะครับส่งผลดีกับตัวคุณทำให้ดูมีความสดใสทำให้ดูมีความอิสระนะครับมีความร่าเริงมากขึ้นเพราะดาวพุธเองก็มาจากปุตตะนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยนะครับการที่มาสัมพันธ์กับดาวความรักจริงๆเขาก็ไม่ได้ส่งผลเสียมากนะครับแต่เขาก็เป็นคู่ศัตรูกับดาวอังคารเหมือนกันเป็นคู่ศัตรูแบบย่อมๆเพราะฉะนั้นเวลาการมาของดาวพุธผลที่จะเกิดกับความรักของคุณก็อาจจะทำให้คุณกับคนรักนะครับดู มีความกล้าพูดกล้าต่อล้อต่อเถียงอะไรกันมากขึ้นได้เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้ถึงขนาดกับก่อให้เกิดผลเสียนะแต่การเจรจาการสื่อสารมันจะดูชัดถ้อยชัดคำชัดเจนกันมากขึ้นนะครับการมาของดาวพุธมันก็อาจจะกระตุ้นให้คุณเอง อยากจะมีอารมณ์ของการเอาแต่ใจตัวเองขึ้นได้เหมือนกันคือแบบอยากมีความมีอิสระอะไรลักษณะแบบนี้นะครับและมันจะยิ่งชัดเจนขึ้นหลังวันที่สิบสี่ที่ดาวตัวตนของคุณเองก็ย้ายมาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับภพปุตตะคุณเองนะครับไปอยู่อะไรที่เกี่ยวกับเด็กๆนะครับก็คือถ้าเป็นอุปนิสัยคือเหมือนอยู่ในอารมณ์ที่อยากจะมีความเป็นเด็กอยากจะทำอะไรตามใจตัวเองอยากจะอิสระอยากจะทำอะไรที่มันชอบที่มันเอ่อเป็นความสำราญของคุณได้เหมือนกันนะครับซึ่งดาวศุกร์ไปอยู่ตำแหน่งนี้มันทำให้ตัวคุณอาจจะไม่ได้มีความชัดเจนเหมือนที่เคยมานะครับแล้วก็อาจจะดู มีความไร้สาระบ้างในบางมุมนะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนั้นได้เลยก็อาจจะมีผลในเรื่องเกี่ยวกับความรักของคุณอาจจะทำให้ดูมีความเอาแต่ใจมากขึ้นอันนี้คือเกิดขึ้นกับคุณนะครับพอวันที่สิบเจ็ดเนี่ยดาวอาทิตย์ก็ย้ายมานะครับการที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองนะครับส่งผลดีกับเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับความมั่นคงเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะครับแต่การมาของดาวอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคู่ศัตรูกับดาวความรักของคุณแน่นอนครับเวลามาส่งผลมันก็เลยทำให้ในเรื่องความรัก มันดูมีความขัดกันได้ง่ายนะครับและเรื่องที่ส่งผลให้เกิดการขัดกันอาจจะมาจากเรื่องของครอบครัวก็เป็นไปได้นะครับครอบครัวของแต่ละฝ่ายอาจจะทำให้เกิดการขัดหรือการมี ปัญหากันมากขึ้นนะครับในช่วงนี้อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ เพราะอย่างที่บอกนะครับมันก็อยู่ในอารมณ์ที่คุณเองก็อยากจะทำอะไรตามใจตัวเองด้วยเหมือนกันในช่วงนี้แต่พอหลังวันที่ยี่สิบสามนะครับดาวพุธก็ย้ายออกมานะครับดาวพุธก็มาอยู่ในบ้านตัวเองนะครับมามีกำลังที่ดีมีความโดดเด่นดีซึ่งดาวพุธเนี่ยนะครับพอย้ายออกมามันทำให้ดาวความรักของคุณต้องอยู่กับดาวคู่ศัตรูแล้วก็มีดาวเกตเป็นตัวกระตุ้นอาจจะขัดแย้งกันได้ง่ายขึ้นเหมือนกันแต่ข้อดีก็คือการที่ดาวพุธมาแข็งแรงมันช่วยส่งเสริมให้ดาวศุกร์ตัวตนของคุณก็ดูมีกำลังที่ดีขึ้นคุณอาจจะเริ่มมี การมาโฟกัสอะไรที่มันดูมีความชัดเจนกับความเป็นตัวเองมากขึ้นนะครับอาจจะ ดูกลับมามีความเป็นตัวเองมากขึ้น และการที่ดาวพุธนะครับกับดาวศุกร์อยู่ร่วมกันก็เป็นดาวคู่เสน่ห์เพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้คุณเองเนี่ยดูมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นมันก็เลยทำให้ผลกระทบของการขัดแย้งในเรื่องความรักก็อาจจะดูลดลงในช่วงนี้เพราะฉะนั้นสำหรับคนโสดนะครับก็ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับที่ดาวความรักของคุณยังไม่มีดาวคู่ศัตรูมาสัมพันธ์เนี่ยนะครับถือว่าคุณเองก็มีโอกาสที่จะเจอ คนที่เข้ามานะครับเป็นคนที่มาร่วมนะครับมาส่งเสริมเป็นเหมือนมิตรที่ดีเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนกับเคมีตรงกันอะไรลักษณะแบบนี้นะครับดูมีความจริงจังมีความมั่นคงได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับแต่พอหลังวันที่สิบเจ็ดนะครับซึ่ง เริ่มตั้งแต่สิบสี่ดาวศุกร์ย้ายออกเนี่ยนะครับคุณเองก็อาจจะมีลักษณะของการคิดอ่านอะไรในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นอารมณ์ล้วนๆนะครับอาจจะใช้สติน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องพิจารณาช่วงเวลาให้ดีและประกอบกับการที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาเนี่ยมันอาจจะเป็นไปได้ว่าคนที่เจอในช่วงครึ่งหลังเนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกชะตาหรืออาจจะไม่ค่อยสามารถเข้ากับครอบครัวของคุณได้ด้วยเหมือนกัน มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาราศีพฤษภกันนะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภก็คือดาวพฤหัสนะครับซึ่งในเดือนนี้ทั้งเดือนนะครับดาวที่เกี่ยวกับเรื่องโชคลาภหรือโชคลาภและความสำเร็จของคุณเนี่ยก็ยังคงอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับการงานเหมือนกันเพราะฉะนั้นคงมองว่าโชคลาภที่จะเกิดขึ้นคงสัมพันธ์กับเรื่องการงานเป็นหลักหรือมองว่าในเรื่องเกี่ยวกับการงานก็ยังมีโอกาสมีงานที่เข้ามามีโชคลาภทางการงานมีความสำเร็จทางการงานที่เกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าดาวโชคลาภของคุณในเดือนนี้ก็ยังคงเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นในเรื่องเกี่ยวกับความสำเร็จหรือเรื่องเกี่ยวกับลาภผลอะไรต่างๆก็อาจจะต้องมีการเลื่อนออกไปช้าออกไปอืดไปบ้างซึ่งคงจะเป็นเรื่องเกี่ยวลักษณะแบบนี้นะครับถือว่าก็คงเป็นปกติของเดือนนี้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกครับยังมีโอกาสของความสำเร็จมีโอกาสของโชคลาภเกิดขึ้นกับคุณด้วยเหมือนกันนะครับการที่ดาวโชคลาภของคุณนะครับสัมพันธ์เล็งอยู่กับดาวอังคารที่เป็นดาวคู่สมพลกันเพราะฉะนั้นส่งผลถึงกันแสดงว่ายังส่งผลดีต่อกันได้นะครับซึ่งดาวอังคารมาจากเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับปัตตนิก็คือการร่วมหุ้นหรือมาจากเพศตรงข้ามจากคนรักของคุณยังมีโอกาสที่นำในเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภได้ดีด้วยเหมือนกันนะครับพอหลังวันที่ห้าก็มีดาวพุธย้ายมาสัมพันธ์ด้วยเหมือนกันซึ่งดาวพุธก็เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคนะครับอะไรใหม่ๆการลงทุนก็ มีโอกาสเกิดความสำเร็จกับเรื่องเหล่านั้นได้เหมือนกันแต่ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าเวลาที่ดาวมันเดินถอยหลังนะครับถึงแม้มันจะเกิดได้แต่ยังไงมันก็มีโอกาสของความล่าช้าของการต้องเลื่อนหรืออาจจะไม่ได้ได้รวดเร็วตามที่คาดหวังไว้นะครับแต่มีโอกาสเกิดขึ้นได้และจุดที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จของคุณในเดือนนี้ก็คือพอหลังวันที่สิบเจ็ดนะครับซึ่ง ก่อนหน้านั้นสิบสี่ดาวศุกร์ย้ายพอสิบเจ็ดเนี่ยดาวอาทิตย์ย้ายมานะครับการที่ดาวอาทิตย์ย้ายมาและมาแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองและ เล็งอยู่กับดาวโชคลาภของคุณซึ่งดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสเขาเป็นดาวคู่มิตรคู่ใหญ่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวอาทิตย์แข็งแรงและมาสัมพันธ์ถึงดาวพฤหัสด้วยก็ส่งผลดีกับดาวพฤหัสที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับดาวโชคลาภของคุณเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีการกระตุ้นให้เรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเนี่ยมีโอกาสเกิดขึ้นได้แบบดีมากขึ้นเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานเรื่องของความรวดเร็วนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโอกาสกระตุ้นดาวที่ถอยหลังอยู่นะอย่างน้อยให้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของด้านอสังหาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการศึกษาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของ บ้านนะครับรถที่ดินเนี่ยก็ยังมีโอกาสมีโชคมีลาภมีความสำเร็จได้ดีขึ้นนะครับเหมือนกับทำให้มันดูตื่นตัวขึ้นอ่ะเพราะดาวอาทิตย์มันมีพลังมันมากระตุ้นและส่งเสริมกันก็ยังมีโอกาสเกิดได้ดีในเรื่องเกี่ยวกับลักษณะเรื่องแบบนั้นแต่ก็ต้องแยกกันเพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนนะครับการมาของดาวอาทิตย์มันกระตุ้นผลดีกับเรื่องเกี่ยวกับลาภผลและความสำเร็จของคุณแต่มันก็อาจจะไปส่งผลเสียกับเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับความรักเรื่องเกี่ยวกับหุ้นส่วนของคุณอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับแต่ถึงแม้หลังวันที่ยี่สิบสามดาวพุธย้ายออกอาจจะมองว่าไปเกิดผลเสียเกี่ยวกับเรื่องของความรักเรื่องเกี่ยวกับหุ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับแต่ดาวพุธเนี่ยการย้ายมาของเขามาอยู่ในเรื่องเกี่ยวกับปุตตะอะไรที่เกี่ยวกับการลงทุนอะไรที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคมันดูมีความโดดเด่นเพราะดาวมันได้ตำแหน่งมหาอุดเพราะฉะนั้นถ้าจะมองในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่จะได้เข้ามานอกเหนือจากเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับลาภผลนะครับแต่อะไรที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคและการทำอะไรใหม่ๆการลงทุนในช่วงเดือนนี้ของคุณนะครับยิ่งหลังวันที่ยี่สิบสามเนี่ยดาวมันมีกำลังเด่นมากเพราะฉะนั้นอาจจะมีอะไรที่เข้ามาใหม่ๆเข้ามาเสริมกับคุณได้ด้วยเหมือนกันนะครับนอกจากการที่ประสบความสำเร็จในแบบปกติธรรมดาเพราะฉะนั้นสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับแน่นอนว่าตั้งแต่หลังวันที่ห้าที่ดาวพุธนะครับที่เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องของปุตตะแล้วก็การเงินนะครับปุตตะคือการเสี่ยงโชคก็ได้อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับดาวมันเริ่มมีกำลังที่แข็งแรงดีและมาสัมพันธ์กับดาวโชคลาภของคุณนะครับก็มีโอกาสเพิ่มโอกาสกับเรื่องของการเสี่ยงโชคได้ดีขึ้นสำหรับคุณนะครับถึงแม้หลัง ยี่สิบสาม ดาวเขาย้ายออกไปไม่ได้สัมพันธ์กับดาวโชคลาภของคุณแต่ดาวที่เกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคเขาก็ยังเด่นมากเพราะฉะนั้น ในเดือนนี้หลังวันที่ห้าไปเนี่ย ถือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยคุณมีโอกาสลุ้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคได้เป็นอย่างดีเลยเหมือนกันและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วพบกับผมใหม่ กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ สวัสดีครับ